เดี๋ยวเด้อ สิเป็นนั่นอยู่ ก็ ถ้าดูในไลฟ์สดก็ไม่อยากให้ทุกคนมีแต่ความสุขนะคะ ไม่ได้อยากแบบให้ทุกคนอย่าดราม่าอย่าเอาไปแบบ
อืม ไม่เมื่อวานที่พูดไปแล้ว คือเราเอาความสุขดีกว่า อันไหนที่มันเรามองในสิ่งที่เรารู้สึกว่ามัน happy แล้วเป็น เฮ็ดให้เขามีแฮงเฮ็ดงานไหม เมื่อวานเนี่ย
เดี๋ยว
แอนโทรหาผม อาการเหนื่อยๆน้อยๆว่า หนูไม่อยากเล่นโซเชียลเลย
อืม
ผมก็พยายามที่จะบอกว่า เอ้าก็เราก็เล่นปกตินี่แหละ เพราะคนที่เขารักเราเขาชื่นชอบเราเขารักในความเป็นเราก็มีอยู่ ก็อย่าไปมอง ผมก็อยากบอกจริงๆอยู่เด้แต่ผมก็ไม่อยากพูดเยอะ จริงไหมเมื่อวาน
ไม่แต่วันไหนวันไหน
ครับผมอุ้ยขอบคุณครับ
วันไหนที่มันเหนื่อยจริงๆอ่ะวันไหนที่มันเหนื่อยจริงๆอ่ะมันคือมันเวลาที่มันเหนื่อยอะค่ะมันจะแบบ ว่า เออ มันจะดาวความรู้สึกมันจะดาวไปทุกอย่างเหมือนคนแบบเหมือนซึมเศร้าเหมือนเป็นโรคซึมเศร้าอะไรอย่างนั้นเลย แต่คือแบบ คือจริงๆคนไม่รู้หรอกว่าการคอมเมนต์หรือการแบบการพิมพ์อะไรมาเนี่ยมันทำยังไงมันการเข้าไปด่าหรือการแบบ โซเชียลแบบปะทะกันเกิดการเปรียบเทียบกันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการมันเป็นเรื่องที่มันไม่ดีเลยแล้วคนทำงานเนี่ย คนเหตุงานคือข่อยมีหน้าที่เฮ็ดให้พวกเจ้ายิ้มแต่ว่าทำไมทุกคนไม่ส่งรอยยิ้มมาให้เราบ้างอะไรเงี้ยทำไมมีแต่แบบ เปิดไปบางทีเราก็บังเอิญเหมือนกันเนาะบางวันที่รู้สึกไม่ดีก็คือเปิดไปเจอก็เจอแต่สิ่งไม่ดีเหมือนกัน
ผมบอกตรงผมก็เป็นคนชอบอ่านคนที่มาว่าให้บางอย่างเรารู้ว่าผิดเราก็พร้อมที่จะแก้ไขแต่ผมชอบอ่านแต่ผมจะไม่เก็บมาคิด แต่ คือ ผมกับอ่านยี่ลีแหละผมก็ชอบเข้าไปอ่านนะแล้วผมก็อยากรู้ว่าใครว่าให้เรายังไงยังไงเนี่ยผมก็ชอบไปอ่านไปกดรูปหัวใจเขาด้วยบางทีอ่ะ แต่คือไม่เราไม่ได้เอามาคิดอะไร
แล้ว
บางครั้งเราก็สัมผัสได้ว่ามันเกินจริงเหมือนกับตั้งใจว่าให้เราก็รู้อยู่ว่า มันจะประมาณไหนอย่างใช่ไหมแต่บางคนก็เหมือนกับพยายามที่จะ พอมีช่องทางปุ๊บก็ใส่ปั๊บอย่างเงี้ย
เหมือนแบบ
มันเราดูออกเพราะว่าเราผมกับเถ่าแล้วเนาะเราก็ผ่านคนมาเยอะแล้วเราก็ดูออกว่าใครที่
จอบ
แนะนำเพื่อให้เราปรับปรุงหรือใครเพื่อที่จะ พร้อมที่จะเหยียบหรือถล่มห้องสิไหมตั้งใจเรื่องนิดๆบางทีก็
จับเอามาเป็นประเด็น
ขยี้ให้มัน ขยี้ให้มันเป็นเรื่องใหญ่ๆอันนี้เราก็ดูออก
บางทีเขาไม่รู้เลยว่าเราแบบโอ๊ยเราเหนื่อยขนาดไหนเราแบบ จริงๆอ่ะมันเป็นอาชีพที่รักมากๆเลยค่ะแล้วมันก็หายากกับการที่แบบหาคนที่ต้องมาแบบอยู่ในจุดนี้ได้มาฮอดปานนี้พี่บอยก็ ไม่ใช่
ที่22 ปี
ใช่ในวงการหนูก็ปีนี้ก็ปีที่14ในวงการคือหนูแบบหนูรู้สึกว่า
เอาข้าวไหมเนื้อผัดหมี่ ก็เอาแล้วแค่นี้
หนูก็รู้สึกว่ามันแบบ คืออย่างยิ่งทุกคนน่ะอยากได้แต่ความสุขอยากได้พลังบวกจากเราเรายิ่งต้องการพลังบวกเช่นเดียวกัน มือใดข่อยส่งให้มือเจ้าเบิดเราข่อยแบบบ่มีหยังข่อยก็แบบ คือ
แต่สุดท้ายแล้วมันก็ control ไม่ได้หรอกคนที่ไม่รักเรายังไงเขาก็ไม่รัก
ใช่ใช่
ฉะนั้นเราก็มองไปกับคนที่รักนี่แหละ เนาะ
คือจริงๆอ่ะมันต้องเข้าใจกันค่ะมันต้องเข้าใจกัน บางคนโอ้ยอหย่างเออากับวาเออย่างอะไรก็ผิดไปหมดอ่ะมันเลยเป็นแบบผิดก็ผิดไม่ต้องไปว่าให้เขาเออไม่ต้องไปว่าให้เขาคือบางทีแบบอาจจะปุ๊บปั๊บคือ
เขาตั้งใจ
ว่ามาคอมเมนต์มาแล้วอันนี้ฟ้องกลับทำยังไงอะไรเงี้ยเออก็ต้องมานั่งขอโทษต้องเอาพ่อเอาแม่มานั่งขอโทษกันเห็นในหลายๆคนหลายๆกรณีที่เขาทำนะคะเราก็ไม่อยากที่จะให้มันแบบเป็นเรื่องเป็นราวอะไรขนาดนั้น
กินไหม ลองทองไหม